สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ลักษณะของชาวราศีสิงห์จะเป็นท่านที่มีความมุ่งมา่ปรารถนาความยิ่งใหญ่เป็นราศีแห่งการเสียสละนะคะ ผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็คือระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ บุคลิกโดยทั่วไปของท่านนะคะ เรามาดูกัน อุปนิสัยของท่านจะเป็นคนที่ชอบท้าทายความสามารถ สู้ปัญหานะคะ ฉลาดแหลมคมในหลายๆเรื่องเก่งในการจัดการ การสั่งการอย่างชาญฉลาด นะคะ มีความเข้มแข็ง ไม่ชอบให้ใครข่ม ชอบทำอะไรออกหน้าเป็นผู้นำเสมอเลย มีความสามารถในการแก้ปัญหากับใครๆก็ได้ แต่สำหรับตัวเองทำได้ไม่ดีเท่ากับทำให้กับคนอื่นนะคะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพโดดเด่นสง่างามหลงตัวเอง เอาแต่ใจ มีอารมณ์แปรปรวนไม่ค่อยแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ค่อยจะก้มหัวให้ใคร หลงตัวเองคิดทำอะไรก็ต้องยิ่งใหญ่เสมอค่ะ และชาวราศีสิงห์นะคะ อัญมณีที่นำโชคก็คือพลอยสีส้ม สีทองนะคะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกก็คือสีส้มเช่นกันค่ะ สีที่ห้ามใช้ก็คือสีดำ สีแดง และสีขาวค่ะ อัญมณีที่ห้ามใช้นะคะ ไม่ควรใช้ก็คือเพชร มุกดา ไข่มุก พลอยสีแดงค่ะ ก็หาอัญมณีและสีที่ถูกโฉลกเพื่อความเป็นมงคลกับท่านนะคะ สำหรับไม้มงคลที่เหมาะกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็เช่นกล้วยไม้ค่ะ ก็เป็นความที่สวยงามน่าประทับใจกับผู้พบเห็นนั่นเองนะคะ กล้วยไม้จะส่งเสริมด้านความที่ทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นแล้วก็ไม่วู่วามนะคะ ส่งเสริมด้านเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง ความสง่างามสูงส่งนั่นเองค่ะ ขนุนนับว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเช่นกันนะคะ ก็สนับสนุนอุดหนุนค้ำชู เสริมบุญบารมีกับท่านนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามีทั้งความหนุนเนื่องเงินทองไหลมาเทมานั่นเอง เป็นทั้งข้าวของเงินทองผู้คนนะคะที่มาสนับสนุนเรานั่นเองค่ะ และโป๊ยเซียนก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลที่ขึ้นชื่อเลยเช่นกันนะคะ สำหรับโป๊ยเซียนจะส่งเสริมในด้านของความร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ ความมีโชคลาภนั่นเองค่ะ เชื่อกันว่าท่านเซียนทั้ง 8 ก็จะคุ้มครองให้พ้นจากภัยพิบัติ มีความสุขความเจริญนะคะ เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อโป๊ยเซียนออกมา 8 ดอกนะคะ ตามท่านเซียน ก็จะเชื่อว่าท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภ ได้เงินทองเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ ให้ดีควรปลูกในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศพระอัคนีรักษานะคะ ช่วยให้พ้นจากภัยพิบัติ และควรจะปลูกในวันพุธค่ะ จำปีก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลของชาวราศีสิงห์นะคะ สนับสนุนหน้าที่การงานนะคะ ให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง มีความราบรื่นและหมดปัญหาเรื่องกังวลใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ